และคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองหลิ่วโจวเมืองต้นกำเนิดของก๋วยเตี๋ยวหลัวซือเฟินเมืองนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวไทยเท่าไหร่นะคะ ที่เรามาเพราะอยากกินก๋วยเตี๋ยวหลัวซือเฟินล้วนๆ ออกจากสถานีรถไฟเราก็เรียกแท็กซี่มาที่โรงแรม คืนนี้เราก็เลือกพักที่เจียงพ่าน guangxi Hotel จองผ่าน trip.com คืนละไม่ถึง 600 บาท ส่วนใครที่กังวลเรื่องห้องน้ำที่จีนก็หายห่วงได้เลยเพราะโรงแรมที่จีนส่วนใหญ่มีชักโครกกันหมดแล้ว หลังจากวางของทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วเราก็เรียกแท็กซี่มาที่สวนสาธารณะหมาอันซานเพื่อที่จะดูพิธีเปิดไฟของเมืองหลิ่วโจวตอน1 ทุ่มครึ่งวันนี้เราเลือกใช้วิธีขึ้นลิฟต์ไปบนยอดเขา ซื้อตั๋วในราคา 20 หยวนใช้เวลา 48 วินาทีก็มาถึงยอดเขาแล้วหรือถ้าใครอยากออกกำลังกายก็สามารถใช้วิธีการเดินขึ้นมาได้ใช้เวลาทั้งหมดครึ่งชั่วโมงและนี่ก็คือจำนวนคนที่ขึ้นมารอดูพิธีเปิดไฟของเมืองหลิ่วโจวและการรอคอย 2 ชั่วโมงก็มาถึงแล้วค่ะ พอถึงเวลา1 ทุ่มครึ่งไฟทั้งเมืองก็จะเปิดพร้อมกันแบบนี้ หลังจากลงจากเขาแล้วเราก็จะเรียกรถมาที่ตลาดนัดกลางคืนซึ่งลี่นี่จะมีของกินให้เลือกกินได้มากมาย รวมถึงก๋วยเตี๋ยวโหลซือเฟินที่เราอยากจะกินด้วยมื้อนี้เราสั่งมา 2 เมนูก็คือผัดโหลซือเฟินแล้วก็ผัดหอยลาย ซึ่งสั่งแค่ 2 อย่างเราคนเดียวก็คือกินไม่หมดและทั้งหมดนี้เรากินไปแค่ทั้งหมด 58 หยวนหรือประมาณ 290 บาทเท่านั้นเอง เมื่อท้องอิ่มแล้วเราก็เรียกแท็กซี่มาที่เมืองเก่าเหยาปู้และที่นี่จะมีบริการชุดพื้นเมืองให้ใส่ถ่ายรูปกันด้วยแต่เรามีความรู้สึกว่าเมืองเหยาปู้ไม่ค่อยมีอะไรก็เลยเรียกแท็กซี่กลับที่พัก ที่นี่ค่ามิเตอร์คือถูกมากเริ่มต้นที่ 6 หยวนเท่านั้น ที่ขับแท็กซี่ที่เมืองหลิ่วโจวเขาอัธยาศัยดีมากชวนคุยตลอดทาง
龙潭公园你去了吗？
还没有。
哦，龙潭公园可以去走一下，那自然。
ตอนนี้เราอยู่ที่ชิงหยินชายชื่อนะคะ เป็นตลาดของกินตอนเช้าประจำถิ่นที่คนพื้นเมืองเขามาหาของกินกันที่นี่นะคะ ด้านหลังก็คือจะเต็มไปด้วยของกิน
และเช้าวันที่ 2 เราก็นั่งรถแท็กซี่มาตลาดนัดเช้าชิงหยินนะคะ เพื่อที่จะมาหาของกินพื้นเมืองของชาวหลิ่วโจวของหวานที่นี่ก็คือสีสันน่าทานมากๆ ร้านข้าวเหนียว5สีคนคือต่อคิวยาวมากๆ และที่เด็ดของการมาหลิ่วโจวครั้งนี้ก็คือมากินก๋วยเตี๋ยวโหลซือเฟินค่ะทุกคน และนี่ก็คือทริป 2 วัน 1 คืนที่หลิ่วโจวของเราค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าที่หนานหนิงนะคะ